Into สาม ดี Channel Inside หนึ่ง อ่าแม่งโดเรมอนใส่แดนอ่ะฮะ อือฮะ อือหือ คนท้า ผมรู้คุณต้องเปิดมาดูเข้าเรื่องเลยดีกว่า ใครไม่ทำ ไม่โตนะจ๊ะ อืม ไม่ทำได้ไหมครับ อ่างั้นจัดไปครับ มา